สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตามการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในเวลานี้ต้องบอกว่ามาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกๆคนนะคะ รู้สึกถึงพลังงานความ อืม มันเหมือนกับว่า ความ ความสุขนะคะ ต้อง ต้องบอกว่า รู้สึกถึงพลังงานแห่งความสุขของความรัก พลังงานของการเชื่อมโยงของความรักความผูกพันของใครบางคนที่อยากจะส่งมาถึงทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ต้องบอกแบบนี้เป็นพลังงานแห่งความรักของความสุขจริงๆ มาดูว่าสายสัญญาณของคลิปนี้ อยากจะสื่ออะไรให้กับทุกๆคนในความรักความสัมพันธ์ สัญญาณใดที่กำลังจะเกิดขึ้น อืม เป็นพลังงานของดาบทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่า Two of Swords Seven of Pentacles Seven of Wands แล้วก็ Page of Cups ความสุข พลังงาน inner ภายในของคุณกำลังสะท้อนถึงความรู้สึกของความต้องการของความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคง ความรักความสัมพันธ์ที่เคารพ ซื่อสัตย์แล้วก็ให้เกียรติกัน และเป็นพลังงานของความรักจริงๆ แล้วก็เป็นรักแท้จริงๆ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือสิ่งที่กำลังสะท้อนถึงคุณในตอนนี้ พลังงานของ Soul Contract พลังงานของ Twin Flame ที่ต้องการสื่อให้กับทุกคนได้เห็นกับสัญญาณของคุณค่าในตัวตนของคุณและและความความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งมากๆนะคะ ถึงความคิดถึงถึงความผูกพันที่ส่งมาหาทุกคนหมายเลข สองสองสองเจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะ inner ภายในของคุณกำลังสะท้อนถึงความรักความผูกพันที่ใครบางคนกำลังกลับมาหาคุณ ที่ใครบางคนกำลังคิดถึงแล้วก็รู้สึกผูกพันกับคุณ สวยงามมากๆทีนี้มาดูว่าเขาคนนั้นคือใครที่ต้องการบอกข้อความสิ่งนี้ส่งผ่านมาถึงคุณ เขาคนนั้นคือใคร Two of Cups จริงๆ ที่บอกทุกคนไปเมื่อสักครู่ว่าเป็นพลังงานของ Soul Contract หรือพลังงานของ Twin Flame สองสองสอง เห็นไหมคะ เจ็ดเจ็ดเจ็ด Divine Universe ต้องการบอกให้ทุกคนรู้ว่าคุณคู่ควรที่จะได้รับกับความรักที่มีคุณค่า ได้รับความรักที่เป็นรักแท้จริงๆ ได้รับความรักจากการเอฟเฟกต์สะท้อนถึงการ Self Love and Self Care จริงๆ จักรวาลให้คุณ Divine ต้องการให้คุณรักตัวเอง เคารพตัวเอง และซื่อสัตย์กับตัวเอง ฟังเสียงสัญชาตญาณของคุณ ฟัง ฟังเสียงความจริง มองความจริง มองความรู้สึกของคุณ ใส่ใจพลังงานความรู้สึกของคุณ strong เข้มแข็งนะคะ เพื่อที่จะสะท้อนถึงสิ่งที่คุณรอ ที่ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเล่นๆ หรือพลังงานที่เป็น toxic คุณกำลังได้เจอความรักที่เป็นความผูกพันของความต่างที่มีความลงตัวนะคะ ใครบางคนกำลังสะท้อนความรู้สึกคิดถึงแล้วก็การรอคอยและความผูกพันมาหาคุณ เขารักคุณ เขาต้องการจะอยู่ด้วยกันกับคุณ เขาต้องการพบเจอกับคุณ เขาต้องการใช้ชีวิตคู่กับคุณ เขาต้องการที่จะตื่นขึ้นมาแล้วมีคุณ สวยงามมากๆ ใครคนนี้คือใคร คนนั้นคือใคร คนที่คุณกำลังได้เจอ Six of Pentacles คนคนนี้เป็นคนที่ต่างจากคุณ เป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่มีบริวารเยอะแยะมากมายเลยที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการ หรือว่ามีภาระหน้าที่ที่ต้องทำนะคะ หรือว่าเขาคนนี้เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มีความอีโก้สูงมากๆ หรือเป็นคนที่คุณรู้สึกว่า King of Pentacles Nine of Pentacles คุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ดูมั่นคง ดูเป็นผู้ใหญ่ ดูมีความเป็นคนที่มีความอีโก้ในตัวเองนะคะ เขามีเสถียรภาพในด้านการเงิน เป็นคนที่ดูนิ่งๆ ดูสุขุม ดูยาก ดูเข้าถึงยากเหลือเกินนะคะ ด้วยลุคไลฟ์สไตล์ของเขาหรือเธอคนนี้ คนคนนี้มีความอีโก้ มีความเป็นผู้นำประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว หรือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงหน้าที่การงานในวงสังคม หรือเป็นคนที่มองภาพหรือคุณค่าของชีวิตแบบ แบบที่มีเหตุผลสูง แบบที่มีคุณภาพ คือเขามีวิสัยทัศน์หรือว่าความเป็นคนที่ดูมีอนุรักษ์นิยมนะคะ มีเหตุผล มีความเป็นผู้ใหญ่สูง อาจจะอาจจะโตกว่าวัยของเขา หรือเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ หรือคนนี้เป็นคนที่ success ประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ หรือว่ามีภาระหน้าที่ หรือว่ามีความ ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดู มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก หาความสุขได้ด้วยตัวเอง พึ่งพาตัวเอง เก็บเล็กผสมน้อย ทำงานขยันสร้างเนื้อสร้างตัว ถึงแม้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวย แต่เป็นคนที่มีความสำเร็จในตัวเอง มีเพื่อนฝูง มีสังคม นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรี Knight of Cups ที่ดูดีมีเสน่ห์แต่งตัวทันสมัย ดูมีคลาส มีไลฟ์สไตล์ friendly ดูดีมีเสน่ห์ ผู้คนเข้าหาเยอะ หรือทำงานเกี่ยวกับการคิดการวางแผนความคิดสร้างสรรค์หรือไอเดีย หรือว่าเป็นนักออกแบบนักวิชาการนัก เอ่อ นักพัฒนาหรือว่าระดับผู้นำ คนคนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่ามีความดราม่าระหว่างกันและกันด้วย มีการนิ่งๆห่างๆกันเกิดขึ้นด้วย หรือว่าเพิ่งเจอกัน หรือว่าเป็นความสัมพันธ์บางอย่างที่เจอกันโดยอย่างโดยไม่ทันได้ตั้งตัว คนคนนี้เหมือนคนที่คุณรู้สึกว่ารอคอยมานานแสนนานนะคะ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าตั้งสเปคไว้ รู้สึกว่าตรงสเปคตรงหัวใจ รู้สึกว่าความผูกพันนี้ มันเป็นเหมือนสิ่งที่รอคอยมานานแสนนาน แต่เหมือนกับเป็นภาพวาด แต่รู้สึกว่ามันเกิดขึ้นจริง แต่พอเกิดขึ้นแล้วมันอาจจะรู้สึกว่า ไม่จริงใช่ไหม จริงใช่ไหม หรือไม่จริงใช่ไหม เพราะฉะนั้นคนคนนี้กำลังเดินทางเข้ามาหาคุณ คุณกำลังได้พบเจอกับเขา คุณกำลังได้รับความเคลื่อนไหวการติดต่อการสื่อสารจากเขาหรือเธอคนนี้ เพราะว่าเหมือนคนคนนี้เป็นคนที่ คุณจะรู้สึกว่าพิเศษมาก รู้สึกผูกพัน รู้สึกคุ้นเคย รู้สึกอบอุ่น และรู้สึกปลอดภัย ด้วยความเป็นคนที่เขา เขา เขาไม่ เขาเป็นคนที่ไม่ดูเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ ดู ดูเป็นคนที่ดีมาก ดูเป็นคนที่ น่าเชื่อถือ อบอุ่น มั่นคงนะคะ และเป็นคนที่ดูจริงใจมากๆ จิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้คน ทำบุญทำทาน แต่ทำบุญกับคนไม่ขึ้นนะคะ ใน ใน ในความเป็นตัวตนของเขา แต่ว่าเขาเก่งในเรื่องของงานหรือการทำความสำเร็จในหน้าที่การงานของเขา ใน ในวิชา ในความเชี่ยวชาญของเขา เขาเก่งในหน้าที่การงานความสำเร็จของเขา เขาได้รับความสำเร็จ มากๆนะคะ หรือเป็นคนที่มีความชอบแต่งตัว ชอบแต่งหน้า มีคลาส มีไลฟ์สไตล์ นะคะ มีความเป็นศิลปินศิลปะนะคะ ชอบการเดินทาง ชอบความท้าทาย หรือว่าอยู่ไกลจากคุณมากๆ คนคนนี้อาจจะอยู่แตกต่าง อยู่ต่างที่สถานที่กับคุณ หรือว่าอยู่ไกลจากคุณ separation ใครบางคนที่คุณและเขาอยู่ห่างกันไกลกันหรือแยกกันเขาคิดถึงคุณ Missing you thinking about you มีข้อความคิดถึงส่งมาหาคุณ ใครบางคนต้องการขอโอกาสในความสัมพันธ์ครั้งนี้อีกครั้ง คุณกับเขาต้องมีประเด็นอะไรบางอย่างระหว่างกันและกันกับใครบางคน Look Looking at picture missing you ใครบางคนดูรูปภาพเกี่ยวกับคุณและต้องการสร้าง มิตรภาพความทรงจำหรือความสัมพันธ์นี้ให้เกิดขึ้นอีกครั้ง Sword and Rose ความจริงบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น นั่นหมายถึงคุณกำลังได้รับการติดต่อ หรือได้รับการพบเจอกับใครบางคน ที่ที่ต่างคนต่างรอคอย หรือการนิ่งๆห่างๆอะไรบางอย่าง กำลังได้เคลียร์กับความจริง ความจริงจากใจ แล้วก็การเคลียร์อะไรบางอย่างที่เกิดประเด็นก่อนหน้านี้ด้วย Butterfly การเยียวยากำลังจะเกิดขึ้นการปรับความเข้าใจ Love is coming have faith surprise ความรักกำลังจะมา เชื่อว่านี่คือสัญญาณของความรักที่ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือไม่โสดทุกๆท่าน สัญญาณของคลิปนี้ต้องบอกว่าความรักเรียกหาคุณ Soulmate Soul Contract Partnership Life Partner ที่ส่งสัญญาณมาหาทุกๆคน เพราะฉะนั้นเชื่อว่าคนโสดคุณคุณกำลังได้เจอคนที่เขาแบบมี nature ของ King of Pentacles นะคะ คนที่รักเดียวใจเดียวไม่หวือหวาใช่คือใช่รักคือรัก แต่ก็มองความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ ไม่มองความสัมพันธ์แบบเด็กๆเล่นๆ และก็ไม่เอาความรู้สึกตัวเองมาเล่นๆเด็ดขาด ซึ่งทุกอย่าง ไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคงและอุดมสมบูรณ์กับความรักมากๆ และเชื่อว่านี่คือสัญญาณของเขาหรือเธอคนนั้นที่กำลังจะได้เจอ และถ้ามีอะไรประเด็นบางอย่างเกิดขึ้นในตรงนี้ แทรกซอดเข้ามาใครบางคนคิดถึงคุณ และเชื่อว่าคุณกำลังได้เคลียร์อะไรกับใครบางคนด้วยเช่นกัน ขอ Romance Angel สิ่งที่อยากจะบอกกับทุกๆคนค่ะ Forgiving and Learning ความรักคือการเรียนรู้กัน แล้วก็การให้อภัยกันเมื่อมีประเด็น Children Inner Child กำลังจะเกิดขึ้น การที่ เหมือนกับว่าเติบโตไปด้วยกันนะคะ ระดับภายในที่เติบโตไปด้วยกัน Codependency อิสรภาพทางอารมณ์ความรู้สึกของคุณจะดึงดูดความรักความโรแมนติกเข้ามา Heart to Heart Conversation หัวใจที่สื่อสารกันจะสื่อถึงความโรแมนติกของกันและกัน Romantic Feelings คุณกำลังได้เจอกับใครที่ทำให้คุณรู้สึกว่า หัวใจของคุณและเขาตรงกัน และก็สร้างความโรแมนติกของความรักระหว่างกันและกันได้เป็นอย่างดี ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ